ช็อกทั้งกองถ่าย เอ๋ มิรา โชว์ซีนอารมณ์เล่น MV เพลงฟ้ามีตา ถ่ายทอดจากชีวิตจริง สะเทือนใจ จนหยุดร้องไห้ไม่ได้ จากกรณีนายห้างชื่อดังอย่างประจักษ์ชัยไหทองคำนั้น ได้จับมือร่วมกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ จับปั้นเป็นนางเอก MV ที่ถ่ายทอดผลงานอ้างอิงจากชีวิตจริงที่เธอเจอ ซึ่งก็นับว่าประสบความสำเร็จเมื่อผลงานแรกของเธอในช่อง YouTube ปล่อยออกเพียง 5 วัน ก็ทะลุ 4 ล้านวิวไปแล้ว จนประจักษ์ชัยได้โพสต์ระบุข้อความว่า #โดนไป 5 วัน 4 ล้าน เพลงมามืดยุคโควิด และในเวลาต่อมา เอ๋ มิรา อดีตเมียเก่าครูไพบูลย์อัดเสียงเพลงฟ้ามีตา ถ่ายทอดชีวิตจริง โดยงานนี้ประจักษ์ชัยก็ได้โพสต์ภาพขณะเอ๋ มิรา อัดเพลง และได้โพสต์ระบุข้อความว่าฟ้ามีตา เอ๋ มิราใส่เสียงจริง 16 สิงหาคม ถ่าย MV 18 สิงหาคม ลงช่อง YouTube เอ๋ มิรา Channel Official และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาช็อกทั้งกองถ่าย เอ๋ มิราโชว์ซีนอารมณ์เล่น MV เพลงฟ้ามีตา ถ่ายทอดจากชีวิตจริงจนหยุดร้องไห้ไม่ได้ โดยงานนี้ประจักษ์ชัยนั้นได้โพสต์ภาพเบื้องหลังการถ่ายทำ MV เพลงฟ้ามีตา ขณะสาวเอ๋ มิราถ่ายทอดอารมณ์ ผ่านบทเพลงและมีช่วงหนึ่งของการถ่ายทำที่สาวเอนั้นร้องไห้โฮ จนทีมงานและผู้ใหญ่ในกองถ่ายเข้ามาปลอบยกใหญ่ ซึ่งทางด้านของประจักษ์ชัยนั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่าน้ำตาท่วมจอนั่นเอง ช็อกทั้งกองถ่าย เอ๋ มิราโชว์ซีนอารมณ์เล่น MV เพลงฟ้ามีตา ถ่ายทอดจากชีวิตจริงจนหยุดร้องไห้ไม่ได้